สมบัติหมื่นล้านมอบให้ลูกเมีย อาณาจักรเซบาสเตียน ลี จดทะเบียนสมรส ดิว อริสรา ดูแลดุจเจ้าหญิง ชีวิตหรูมีกินใช้ทั้งชาติ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของดิว อริสราและเซบาสเตียน ที่ตอนนี้ทั้งคู่นั้นมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วหนึ่งคน นั่นก็คือน้องไซลาส ลูกชายคนแรก และล่าสุด ดิว อริสราได้โพสต์ข่าวดีหลังจากที่ได้จดทะเบียนสมรสกับเซบาสเตียน ตอนนี้เป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Mister and Missus Lee และแน่นอนว่าหลังจากที่จดทะเบียนสมรสแล้ว ดิวได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมายอาทิ ยินดีด้วยค่ะ ไม่ต้องจัดงานแต่งยังได้เลย เพราะที่ผ่านมางานทุกงานมันพิเศษเกินงานแต่งไปมากแล้ว ยินดีด้วยนะคะกับเรื่องราวดีๆในวันนี้ ยินดีด้วยค่ะแม่ดิว Congratulations ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณดิว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทำความรู้จักเซบาสเตียน ลี นักธุรกิจหนุ่มเจ้าเสน่ห์หวานใจดิว อริสราทองบริสุทธิ์ ผู้ชายที่หลายคนอยากรู้จักมากที่สุดขณะนี้สำหรับเซบาสเตียน ลี เป็นที่พูดถึงมาสักระยะหนึ่งแล้ว โดยความที่เป็นหวานใจของนักแสดงแถวหน้าอย่างดิว อริสรา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจะถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์และชีวิตส่วนตัว ประกอบกับเจ้าตัวเป็นนักธุรกิจสังหามูลค่ามหาศาล ทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเรามักเห็นข่าวหนุ่มคนนี้ตลอด อาทิ ฉลองวันวาเลนไทน์สุดหรู ช่อดอกไม้ท่วมงาน ถอยรถป้ายแดงให้ผูกโบยักษ์ จอดรอถึงที่ จุดพลุอลังการเซอร์ไพรส์ เหมือนซีนขอแต่งงาน และปิดโรงหนังที่อเมริกาสวีทเป็นต้น เซบาสเตียน ลี เป็นนักธุรกิจชาวไต้หวัน สำเร็จการศึกษาด้านการโรงแรม ปัจจุบันทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ จึงไม่แปลกที่เขาจะเดินทางอยู่เสมอๆ โดยใครที่ติดตามหนุ่มคนนี้ใน ไอ จี จะเห็นว่าเขาเดินไปในหลายประเทศทั่วโลก เขาทำงานหลักๆอยู่ที่ประเทศไทย ขณะที่ ไอ จี โพลิพัทจัดให้ ก็เคยโพสต์คลิปบางส่วนที่หนุ่มกรรชัยถามถึงแฟนดิวในรายการว่า เขาทำงานอะไร งานนี้ดิวเผยว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เขาไม่ได้รวยมากหรอก เสียงสูง